สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมา อั่น เจียวไข่มะเขือเทศ มันสิมีหอมหัวใหญ่มีมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่หมูสับนำเด้อค่ะเด้อ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีซีอิ๊วขาว เอาน้ำปลาตัดเล็กน้อยเด้อค่ะเด้อค่อยนัว ซีอิ๊วขาวมีเท่านี้ล่ะ เขาว่ามะเขือเทศมันก็เป็นธาตุเหล็กเนาะค่ะเนาะเพิ่มธาตุเหล็กให้เรา เนื้อหมูก็เพิ่มโปรตีนให้เรา ไข่ก็มีประโยชน์ มีแต่แนวมีประโยชน์เบิด อั่นเฮ็ดกับข้าวง่ายง่ายกินในครัวเรือนก็วนไปวนมาจั่งซี้ล่ะ อันนี้ป้าเดือนก็สิผัดกะหล่ำปลีนำ ใส่หมูสับเนาะค่ะเนาะ เตรียมไว้ อากาศก็ร้อนสลับหนาว ไปกินร้านอาหารนั่น ลูกหลานเพิ่นก็พากันท้องเสีย ไปกินอิหยังมาบุนี่ เป็นบางคนบางคนก็บ่เป็นดอก ผัดจนมันแห้งเด้อค่ะ เสียงนกร้อง แล้วแล้ว นี่น่ากินบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ไข่เจียวมะเขือเทศ การเฮ็ดใส่หมูสับนำเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ ตั้งเตรียมโต๊ะไว้ ป้าเดือนก็สิมา ผัด อันนี้ต่ออีกเนาะกันล้างกระทะ น้ำมันเหลือบ่หลายแล้วน้ำมันเหลือน้อยน้อย กระเทียมเจียวลงไป อัน ขวดน้ำมันซุมมันใช้แล้วจั่งซี้ป้าเดือนก็บ่ถิ้มเด้อค่ะ ป้าเดือนเอาไว้กรอกน้ำมันเก่า เอาไว้ขายเนาะค่ะเนาะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ป้าเดือนสิฟ้าวไปตั้งโต๊ะให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะมันสายแล้ว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอมีก็ให้มีกินบ่บกจกบ่ลง สวัสดีค่ะ ป้าเดือนสิอั่นจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปมันสิยาวไป สวัสดีค่ะปากก็บ่ทันเซาอยู่นี่ หลายมื้อแล้วยังบ่ทันเซาปากอยู่ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณหลายๆขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่สนับสนุนช่องน้อยๆของป้าเดือน ขอให้อยู่ดีสำบายเบิดซุคน ร่ำๆรวยๆเงินทองเด้อค่ะเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี <laughs> สวัสดีค่ะ